ผมเสียดายมากที่เงินที่แจกไปรอบที่แล้วเนี่ย ถ้าเอาเงินเหล่านี้นะ แล้วก็หยิบขึ้นมาสักจังหวัดหนึ่งที่มันไกลๆหน่อย แล้วก็โปรโมทให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวผมเชื่อว่าคนไทยแม่งหลั่งไหล ก็ดูดิบุรีรัมย์ไม่มีหาอะไรมีแค่สนามแข่งรถกับสนามฟุตบอลนะยังเจริญขึ้นมาได้เลยมา อย่างสวนนงนุชเนี่ย มันรองรับผู้คนในมหาศาลรัฐบาลควรจะสนับสนุนเขานะ เพราะสวนนงนุชนี่ต้องลงทุนมหาศาลนะเจ้าของก็ไม่มีใจรักเนี่ย เขาไม่ลงทุนหรอกครับแต่วันนี้คุณรู้ไหมว่า สวนนงนุชนี่อยู่ได้ด้วยตัวเองนะครับ เป็นของเอกชนแต่รัฐบาลแทนที่จะช่วยเขา เพราะรัฐบาลไม่ต้องลงทุนแต่ว่าสวนนงนุชนี่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ทีหนึ่งวันหนึ่งเป็นหมื่นๆคนน่ะ รัฐบาลควรจะสนับสนุนเขาด้วยไม่ควรจะไปอิจฉาเขา ควรจะต้องมีงบประมาณไปช่วยเขาอีกต่างหากนะ เพราะประเทศเราเนี่ยมันขาดแคลนแหล่งท่องเที่ยวแล้วมีนักท่องเที่ยวมาแล้วไม่มีที่ให้เขาไปเนี่ยแล้วใครมันจะอยากมาประเทศนี้ คนไทยต้องอย่าใจแคบนะ รัฐบาลต้องเลยนี่คือการสนับสนุนก็บอกไปแล้วว่าเนี่ยมีงบประมาณในสวนนงนุชเนี่ย ปีเท่าไหร่ก็ว่าไปเลยนะให้เขาพัฒนาให้ดีๆขึ้นเพิ่มคุณภาพการบริการครับเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้เขาเจ๊งไง ถ้าเขาเจ๊งนี่ชิบหายเลยนะมึง สถานที่ท่องเที่ยวใหญ่ๆที่รองรับคนได้มหาศาลเนี่ยนะ ผมว่าแม่งสวนนงนุชนี่สุดยอดที่สุดนะ ถ้าเกิดรัฐบาลมีงบประมาณช่วยเหลือก็นะเขาอาจจะเอาอุปกรณ์เครื่องลงเครื่องเล่น มันจะยิ่งดึงคนและรองรับคนได้เยอะเนี่ยถ้าผมเป็นรัฐบาลนะผมเป็นนายกพัทยาเลยนะ หรืออยู่ชลบุรีเนี่ยผมจัดงบประมาณให้เลยเพราะอะไรเพราะนี่คือการช่วยชาติ เขานี่กำลังช่วยชาตินะ สวนนงนุชนี่ เขาช่วยรองรับนักท่องเที่ยวในประเทศไทยอย่าลืมนะประเทศไทยไม่มีแหล่งท่องเที่ยวที่รองรับ ยิ่งแหล่งท่องเที่ยวของรัฐบาลนี่ไม่ต้องพูดถึงที่จะรองรับคนได้เท่ากับสวนนงนุชผมว่าไม่มีนะ ผมนี่โคตรเสียดายนะผมเคยไปเที่ยวสวนนงนุชเนี่ย ผมว่ารัฐบาลควรจะต้องให้ความสำคัญ สถานที่ท่องเที่ยวของเอกชน ถ้ามันช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจชาติรัฐบาลต้องจัดงบไปช่วยเหลือเขา เพราะลำพังค่าผ่านประตูเนี่ยบางทีมันจะอยู่อยู่ไม่ได้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าเจ้าของอย่างพวก ฟาร์มจระเข้ อะไรเมืองโบราณ เมืองจำลอง คนพวกนี้นะ ถ้าใจไม่รักเนี่ยเขา ไม่รอด เขาจะมาลงทุนเงินมหาศาลเพื่ออะไรครับเสี่ยงก็เสี่ยงอ่ะเนี่ยรัฐบาลควรจะเออต้องมาขอบคุณพวกเขาด้วยต้องเชิดชูเกียรติพวกเขาด้วยนี่คือนักธุรกิจ เขาไม่ได้เอาเปรียบใครเลยนะแต่เขากลับช่วย ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชาติเอกชนดีๆเนี่ย ผมสนับสนุนเลยว่ารัฐบาลควรจะต้องยื่นมือเข้าไปช่วย เพราะลำพังเขาเปิดธุรกิจมาเนี่ยถ้ารัฐบาลไม่ช่วยมันไม่รอดหรอกครับ แต่พอเป็นของต่างชาติมาลงทุนรัฐบาลแม่งช่วยชิบหาย ลดภาษีมั่งอนุมั่งนี่มั่งให้สิทธิพิเศษมีทุนสนับสนุนมี บี โอ ไอ ให้เงินแรงเงินกู้อะไร เสียของคนไทยไอสัตว์ไม่มีเว้ย เผลอๆหน่วยงานราชการเนี่ยนะ แม่ง ถ้าจะจัดงบก็จะขอหักหัวคิวอีกดังนั้นพวกเราช่วยกันคัดค้าน Entertainment Complex ผมว่าเป็นการลงทุนที่ได้ไม่คุ้มเสีย แล้วผมก็ไม่เชื่อ ว่ามีนักลงทุนคนไหนสนใจ จะมีแต่นักลงทุนนอมินีเนี่ยที่จะหาเรื่องงาบกันเองหรือฟอกเงินกันเอง